สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ วันนี้เราก็มี prop ของเราอยู่แล้วท่านผู้ชมไม่รู้ ก็ไม่รู้ เราจะมาเล่นแป๊กแป๊กแป๊กตบหมวกกันน็อกกัน นะจ๊ะ แต่ว่านี่คือ ฝาชีค่ะ เราเอาฝาชีมาก่อนทดสอบว่ามันจะเจ็บไหมเราจะให้เราจะให้เจ้าของช่องดูก่อนนะ ว่าเจ็บไหม เจ็บเออโอเคค่ะ เจ็บค่ะเดี๋ยวเราจะไปรอกันนะเรา เราจะไปรอกันหน้าบ้านนะ เดี๋ยวเราจะไปใส่หมวกกันน็อก นะจ๊ะท่านผู้ชมจ๋าคือแบบป้าเราไปไลฟ์กันแล้วไปค่ะทุกคนค่ะไปค่ะไปค่ะหลับมาใหม่นะทุกคนค่ะวันนี้เราจะมาเล่นกันในช่อง
Habif Channel
ไปกันค่ะ ขณะนี้เราจะมาหาผู้โชคดีหูแตกไปแล้ว เราจะมาหาผู้โชคดีว่าใครจะได้โดนตบเป็นคนแรก
เราไม่ต้องเล่นใช่ไหม
แล้วก็อันนี้นะทุกคนเป็นหมวกกันน็อกที่เราจะมา ตบแบบอุ้ยเจ็บ
สมองเบ่งซีกแล้ว
เดี๋ยวเรามา
สมหวังเงินสั่งได้ ต่อพูดพูดค่ะ
เดี๋ยวเราจะมาขาย
อ้าหมวกค่ะหมวกเอาค่ะเอาค่ะ
เดี๋ยวเราจะมา
นี่นะคะมีจุกด้วยค่ะเอาค่ะเอาค่ะเอาค่ะ
เดี๋ยวเราจะมาโอน้อยออกกันเลยนะทุกคน
เอา
เจ็บไอ้การคนแรก
ใช่ เรามาพื้นล้างเสื้อมาเลยแต่ว่าเพราะว่า เพราะว่านะเดี๋ยวไปได้ในห้องเขาวะหลอกเลยวะ
อย่านะไม่บ่ได้
อย่าต้อง
บัง
โลโล
ไม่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 
โล
ไม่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 
บัง อย่าว่า
ไม่อยาก
เอาแล้วไป ตั้งกงว่าด้วยอ่ะ
จี
ไม่ใช่
ไม่ใช่
จบเลย จี
จ้า มาเลย
อะไรมา
เล่น
ไอ้กัด
ไม่ใช
ไม่ใช่
่
ฮาบิบ
เออ แล้วมา อุ้ยเจ็บอีโด
อ๋อไม่ใช่ดิลืมลืม
ว้ายช่วยไม่โจ เอาเลย
มึงอย่าเล็กนี่มึงตอบไปเลย
เร็วเร็วเลยกัด
Sorry
ไม่ได้ใส่แล้ว
อ๋อ sorry อ๋อ sorry
เกือบซะละ
ไอ้จี
ไม่ใช่
จะมา
ไม่ใช่
จีอ่ะ
ตอบเมืองตา
ไปค่ะทุกคนเรากำลังจะบิดรถมอเตอร์ไซค์ไปนะ
หัวแตก
ฮาบิบ
ไม่ใช่
ไอ้ลูก
ไม่ใช่
ต้องให้ไอ้ลูก ฮาบิบ วัวลงนึกว่าซักลิงลึก
ดึงก็ยังไม่ได้ที่
กู้ไหวกู้ไหวกู้ง่ายไว้ใจเรา
อุ้ย ไอ้การ
ไม่ใช่
ไอ้เจีย
ไปร้อยสั่งไหนอยู่
จะน่า
ถึงข้าวน้องคุกกี้
โอ้รักดักเลยเจีย
โบนัสแต่ว่าบังเนี่ย
น้องบิ๊บ
ไม่ใช่
เจีย
ไม่ใช่
น้องมิน
เออ
แถมแถม เจีย
ไม่ใช่
ตาหน้า โอ้ยเจ๊ไอ้เจ๊
จบเกม ตอนนี้เราก็ได้เกมจบแล้วนะท่านผู้ชมนะ
ผู้แพ้ก็คือไม่มี
ไม่มีเกมนี้ไม่มีผู้แพ้เพราะเราตบกัน ซี่โครงร้าวหมดแล้วไม่ใช่ซี่โครงกระดูกกระดูกหัวเอ้ย หัวกะโหลก
กระดูก
<laughs> แล้วก็ตบกันจะไม่ได้ เรา เราจะจบคลิปกันเพียงเท่านี้เดี๋ยว
อย่าลืมกด
ไลค์
กด
แชร์
กด
สับตะไคร้ข้างบ้านด้วยนะคะ บ๊ายบาย
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะ